ค่ะตอนนี้ก็เป็นเทศกาลสอบเข้าม.1 นะคะในหลายๆโรงเรียนหรือโรงเรียนชื่อดังหรือโรงเรียนประจำจังหวัด ผู้ปกครองบางคนก็ใช้วิธีไม่อยากไปเผชิญเรื่องของการสอบเข้าเรื่องความเครียด เท่าที่คุณหมอพบเนี่ยบางคนก็ หาโรงเรียนที่สามารถเรียนต่อได้เลยนั้นอันนั้นก็ตัดความเครียดไปให้เด็กๆไปส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องการสอบเข้าหรือว่าต้องการเข้าโรงเรียนที่มีความนิยมสูงเนี่ยก็มีผลกระทบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าม.1 การสอบเข้าม.4 หรือแม้กระทั่งจากเด็กมัธยมเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆหลายคนเครียดความพร้อมเราจะเตรียมอย่างไรเมื่อต้องสอบเข้า อันดับแรกเราก็คงต้องประเมินก่อนว่าลูกเรามีความสามารถแค่ไหน จริงๆหมอเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนถ้าใกล้ชิดลูกเนี่ยจะรู้แล้วว่าลูกมีโอกาสสอบได้หรือเปล่า จากความตั้งใจความขยันหรือผลการเรียนที่ผ่านมา อันดับที่2ก็คือว่า เอ๊ะลูกมีแรงจูงใจเพื่อจะไปเข้าในโรงเรียนเหล่านั้นไหมหรือเพื่อนๆของเขาไปด้วยกันหรือเปล่าเพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยเอาละพอเริ่มป.6 ทุกคนก็จะชักชวนกันว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนโรงเรียนนี้นะบางคนก็ชวนกันเรียนหนังสือชวนกันติวชวนกันอ่านและชวนกันไปอยู่ด้วยกันนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆมีเพื่อนๆที่พากันไปช่วยกันไปอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่า เด็กวัยรุ่นต้องการเพื่อนและต้องการการยอมรับแต่เมื่อไหร่ที่เกิดเอ๊ะลูกเราก็ไม่มั่นใจจะไปเรียนโรงเรียนไหนลูกเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะสอบได้หรือเปล่าเอ๊ะแล้วความสามารถลูกก็เอ๊ะเรียนก็งงไม่แน่ใจหมอว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องประเมินก่อน ว่าเป็นอย่างไรถ้าเรารู้แล้วว่าลูกเราสามารถไปได้นะเพื่อนพาไปหรือเพื่อนไม่มีแต่ว่าเราอยากพาไปเราก็ต้องเตรียมตั้งแต่วัยป.5 ป.6 แล้วว่าเราจะต้องให้ลูกเรียนอะไรเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเราต้องช่วยเหลือเขาอย่างไรงั้นพอเริ่มเข้าม.1 ปุ๊บ แน่นอนเผชิญความเครียดตั้งแต่วันที่สอบเข้าแล้วเพราะคนมากเป็นพันบางที่เป็นหมื่น บางครั้งต้องไปสอบในที่สถานที่ใหญ่ๆบางที่เช่น Impact Arena นั้นเนี่ย เรื่องเหล่านี้เราต้องประเมินกันล่วงหน้าแล้วว่าเราจะต้องเตรียมตัวเราและเตรียมตัวลูกอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปเผชิญสิ่งเหล่านั้น ซ้อมก่อนซ้อมไปก่อนซ้อมเตรียมก่อนให้ลูกเห็นก่อนว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น อันดับที่2ก็คือว่าถ้าลูก เกิดความกังวลมากจริงๆ เราก็คงต้อง คุยอะค่ะ และ ช่วยเหลืออาจจะช่วยเหลือเรื่องของการหาเพื่อน ที่จะต้องไปที่เดียวกันหาเพื่อนมาพูดคุยกันหรือว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่แนะนำนะคะว่าเราจะต้องเอาเพื่อนมาที่บ้านเราก็อาจจะใช้ ประชุม meeting ออนไลน์หรือเราอาจจะชวนผู้ปกครองมาร่วมกันหา ทางออกด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรามีหลายๆคนเนี่ยเวลาหาทางออกร่วมกันเนี่ยมันย่อมดีกว่าคิดอะไรเองคนเดียวอยู่ละ อันที่สองก็คือว่า เอ๊ะเมื่อเด็กเข้าโรงเรียนใหม่ เด็กต้องปรับตัวกับสถานที่ใหม่เพื่อนใหม่ ระบบการเรียนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนใหม่ทุกอย่างใหม่หมด มันก็ทำให้เด็กๆเครียดเพราะฉะนั้นการที่เรามีกลุ่มและ เราหาเพื่อนให้ก่อนและเราเองคงต้องคอยสอบถามลูกว่าเอ๊ะลูกเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ เพื่อนใหม่เป็นยังไงปรับตัวเป็นยังไงแต่ในกรณีที่เด็กจากชั้นม.1 ขึ้นม.2 หรือม.2 ขึ้นม.3 หรือม.3 ขึ้นม.4 เนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโรงเรียนแต่ก็ต้องเปลี่ยนการเรียนเพื่อไปเรียนที่อะไรที่ยากขึ้นอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวลูกอีกแบบเช่น เอ๊ะเด็กอยู่โรงเรียนเดิมนี่แหละค่ะเช่นม.3 ขึ้นม.4 ระบบการเรียนเด็กอาจจะย้ายจากเรียนแบบทั่วไปมาเข้าสายการเรียนต่างๆเราก็คงต้องให้คำปรึกษาลูกว่าลูกจะไปทางไหนแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมตัว หรือแม้กระทั่งช่วงนี้บางโรงเรียนมัธยมแน่นอนเปิดเรียนออนไลน์ ถ้าลูกเราเรียนหน้าจอแล้วลูกเรา สามารถนั่งออนไลน์ได้ แล้วความเข้าใจลูกมีแค่ไหน หมอว่าสิ่งเหล่านี้วัดยากเรื่องความเข้าใจในการเรียนแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยว่าหนึ่ง ลูกมีการส่งงานครูครบหรือเปล่า ลูกสามารถไปกับชั้นเรียนตามวัตถุประสงค์ที่เขากำหนดมาที่โรงเรียนกำหนดมาได้ไหม ไม่ใช่ว่าเราพอเห็นแล้วว่าลูกทำอะไรไม่ได้เลยเรียนไม่ได้ตามไม่ได้งานไม่เสร็จ เรามาถึงสั่งลูกให้ทำให้เสร็จ อาจจะยากและเสียความสัมพันธ์เนาะที่ผ่านมาลูกอาจจะใช้ คอมพิวเตอร์หรือมือถือเป็นการเล่นเกมแทนการเรียนพอถึงเวลาถึงต้องคุยกันจริงๆลูกอาจจะไม่ยินยอมหรือลูกอาจจะบอกว่าลูกเรียนออนไลน์ไม่ได้ลูกเรียนไม่ไหว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการปรับตัวจริงๆถ้าเรารู้แล้วว่า ลูกมีโอกาสเกิดปัญหาเหล่านี้เราคุยกับลูกตั้งแต่เนิ่นๆเราคุยกันว่าอุปสรรคมันคืออะไรจะให้เราช่วยได้อย่างไรและลูกอยากจะทำอะไรซึ่งหมอว่าถ้าเราคุยกันล่วงหน้าพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันเนี่ย คิดว่าลูกไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือว่าลูกๆเราไปในกลุ่มเนี่ยบางคนเพื่อนเนี่ย โพสต์ว่าอยู่นั่นแหละ ว่าโอ้หน้าตาเธอไม่ดีเลย คำนี้จริงๆหยาบกว่านั้นเราเข้าไปส่องบ้างก็ดีเข้าไปเห็นบ้างก็ดีเพื่อถามว่าเพื่ออะไรไม่ได้อยากจะไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลของลูกหรอกเพียงแต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้คำพูดเหล่านั้นของลูกเนี่ยของเพื่อนลูกเนี่ยทำร้ายจิตใจลูกเพราะบางครั้งเนี่ยมันสะสมมานานลองคิดดูนะคะตั้งแต่มัธยมม.1 ถึงม.6 เพื่อนด่าว่าโอ้หน้าตา เอาแค่ว่าอะหน้าตาไม่สวยตัวเธอดำเธอโง่เรียนไม่เก่ง ทุกวันทุกวันเข้าผ่านออนไลน์เด็กๆเหล่านี้ความมั่นใจต่ำค่ะสุดท้ายเด็กกลุ่มนี้มาพบแพทย์ในเรื่องของ โรคซึมเศร้า วิตกกังวล เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าเราเห็นละสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคม ทำอย่างไรให้ลูกเราเข้มแข็งทำอย่างไร ป้องกันไม่ให้ลูกเราต้องเจออยู่ในสิ่งสังคมเหล่านั้น เหมือนที่เราบอกอะค่ะคบบัณฑิตแล้วเราย่อมเป็นบัณฑิต ถ้าคบคนพาลเราย่อมเป็นคนพาลเพราะฉะนั้นเราป้องกันได้ว่าลูกเราจะไปอยู่กับคนพาลหรือลูกเราจะอยู่กับบัณฑิต การที่พ่อแม่ช่วยสกรีนคนช่วยการดูเพื่อนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าสิ่งเหล่านี้เราทำคู่กับการส่งเสริมการเรียนไป ป้องกันไปในตัวจะได้ไม่เกิดปัญหาสุดท้ายในที่สุด